มาแล้วครับเดคนที่สาม นักแข่งคนที่สามนะเป็นเจ้าหนึ่งโชคทวีครับ ไอ้เกตนะฮะใส่เสื้อสีทีมเดียวกันนะแต่ว่าเป็นคนละทีมคนละข้างกัน เอาพร้อมแล้วปล่อย ไปแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วไปก่อนเลยครับสำหรับเจ้าเป็ดล้านวิวนะครับโอ้ยไปเหลือเกิน เมื่อกี้แจ้งแล้วฮะมีคนหยิบกล้องไปขอมาคืนด้วยครับ ขอมาคืนด้วยกล้องของเขาต้องใช้งานนะครับ เขามีงานถ่ายอยู่ครับเอากล้องมาคืนแล้ว ผมว่าไม่ใช่มีใครหยิบเอาไปไหนหรอกเขาหยิบเพื่อหลบอะไรสักอย่างหลบเพื่อคนเหยียบแล้วไม่ ผิดที่เขาขยับที่ให้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วขอบคุณมากครับ เอา คิดแล้วครับเดี๋ยวเขากำลังจับลำดับให้อยู่ครับเอามาดูครับท่านผู้ชมครับลูกเป็ดล้านวิวฝากระโปรงจะเปิดโอ้โห ขับโดย เอ็มแม่กองครับเอ็มแม่กองเป็นคนขับครับเจ้าเป็นโชคพอยโอ้ยขึ้นได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ ไม่ได้ต้องวินแล้วต้องวินแล้วเขาบอกให้มึง take ใหม่ take ใหม่ take ใหม่ได้เอา take ครับ take ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ต้องลงมาเล่น เป็นโชคพอยมุนออกมาครับ หนึ่งโชคทวีสองโชคทวีครับ แอลวุ้นของวงการนะครับแหมเจอกับ โชคพอยครับรอบนี้ โชคพอย ต้อง เรียกว่าเจ้าลูกเป็ด นี่ โชคพอยและลุยโอกาลานี่ตัวเองเลยครับ เป็นตัวเองนั่นเลยฮะ ในรถคันนี้ แม่กองมีบวกหนึ่งหลักแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับมาดูที่ตรงบ่อวินยาวตรงนี้นะฮะ ถ้าผ่านไม่ได้ DNF วัดระยะทั้งหมด ถ้า DNF หลักมันล้มมันนี่ ถ้ามัน DNF หลักมันล้มมันไม่เกี่ยวยกเลิกของ นะถ้ากดเวลามาใช้หลักล้ม ทำเหมือนไม่เคยแข่งรถเนาะผู้ใหญ่ เอานะครับ ผู้ใหญ่ทำไม่ตก เดี๋ยวมาดูครับ กัน ขยับกันสำหรับ ต้องครับชก ปี2ครับ โชค ไอ้เก็บ อยู่ในทีมเดียวกัน เอาละครับ ไปแล้วครับ เอาลิปเหลือขาดครับ เดี๋ยวต้องมาดูนะครับดูเกมด้วย ขึ้นมาแล้วครับ ลูกเป็ดล้านวิวก็ขึ้นมาเหมือนกันเอ็มแม่กองชกพอยครับโอกาลาด ออกมาเล่นหลุมยาวครับทั้งคู่ต้องปล่อยมาเล่นหลุมยาวทั้งคู่เลยปล่อยออกมาเล่นหลุมยาว1 กับ 2ทำไมหลุดไปจากแขกฝั่งนู้น หลุดแท็กเลยครับ1 กับ 2หลุดก็ไปทั้งร่องเลยหาที่จุดวินไม่เจอแล้วตอนนี้แถมวินให้อีกแล้ว เอ็มแม่กองว่ายังไงชกพอย เพื่อนรถมาได้หรือเปล่า เตรียมเดินทางครับชกพอยครับเอ็มแม่กอง ผู้ช่วยคนที่3ตัดแท็กข้ามมาได้เลยครับ อ๋อลากเพื่อนครับ ลากเพื่อนด้วยเป็นยังไงเพื่อนหล่นลากเพื่อนปรบมือหน่อยครับ นี่ขนาดแข่งกันมานะ แข่งกันมานี่ เพื่อนหล่นข้างทางก็บอกเดี๋ยวกูลากครับ ลากให้มึงเกี่ยวเลยกูลากขึ้นเลยเดี๋ยวไปแข่งด้วยกันเอาปล่อยมา เอาลากเพื่อนมาเดี๋ยวมาแข่งหลุมยาวด้วยกันปล่อยแกมาปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามา เอาละครับนี่คือน้ำใจออฟโรดนะครับ นักแข่งออฟโรดไลท์คอ hardcore เราเป็นแบบนี้นะเรามีน้ำใจครับ ถึงจะแข่งกันนะฮะซ้ายขวานี่เกมแข่งกันนะครับมีเงินรางวัลมีถ้วยรางวัลแต่เนี่ยฮะน้ำใจของเพื่อนถ้าเพื่อนตกข้างทางแข่งต่อไม่ได้มาเดี๋ยวกูลากให้แล้วไปแข่งกับกู เตรียมแล้วครับเตรียมแล้วลากเพื่อนครับ กระตุกมาครับลากเพื่อนครับ แล้วเพื่อนทำไมไม่เดินล้อล่ะ เพื่อนนิ่งเลยล้อก็ไม่เดิน กระชากอีกทีนึง ชากไปเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเอาแน่จริงมึงลากมา track เดียวกันเลยเด่นลากมา track เดียวกันเลยมึงลากมาเลยมึงลากมาด้วยกันทั้งคู่เลยเดี๋ยวแอกบอก มา มึงลากมามึงลากมาขัดมาวิ่งตามกันมา ไปอีก track หนึ่งมึงไปอีก track หนึ่งไอ้สองไอ้หนึ่งไปอีก track หนึ่ง มาไป track เดียวกันก็ได้วะ กูก็ตามมึงก็ได้วะไหนๆมึงก็ลากกูแล้วกูก็ตามมึงนี่แหละ โอ้ยเริ่มสนุกแล้วครับในรุ่นของ โอ้ยเอาแล้วเดี๋ยวมาดูครับเล่นหลุมยาว มันยังไงมันยังไงกันอยู่ปลายสนามครับ ล่อมซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยครับไม่มีผลครับไม่ผลซ่อมเลย มันยังไงดูอะไรกันครับ มันติด เบียดอะไรกันครับ <laughs> เครื่องยนต์ดับครับรอเพื่อนอยู่ ไอ้ลูกเป็ดเครื่องยนต์ดับครับไอ้คันตามรอเพื่อนครับ สไตล์การขับของไอ้ลูกเป็ดนั้นมันเป็นอย่างนี้มันจะดับดับติดติดดับดับติดติดตลอด แล้วประกาศตัวเลยจะไปวิ่ง10 เซียนรถแบบนี้จะไปวิ่ง10 เซียน <laughs> เอา กำลังปั๊มเครื่องยนต์ให้มันติดอยู่ครับ ก็แน่จริงแน่จริงไอ้สองมึงแซงหน้ามาแล้วมึงลากเพื่อนไปดิ ถ้ามึงแน่จริงมึงก็ผัดกันลากดิมึงมาลากเพื่อนมั่งเมื่อกี้เพื่อนลากมึง ต้องมาดูครับเครื่องยนต์ไม่ติดครับ เครื่องยนต์ไม่ติดครับ เอาหลบนะครับหลบ เอาติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วมาแล้ว เอา เหมือนจะติดแต่ไม่ติดครับเหมือนจะลากให้ติดมันไม่ติด ดันเลยครับเข็นเลยครับเอาหน้ารถเข็นเพื่อนเลยครับโอ้ยกูจะได้มือให้ติดได้ กูจะได้มือให้ติดได้ เอาติดไปติดแล้วเอาแล้วเอาแล้วช่วยเพื่อนติดจบไปครับ มาสนุกครับรอบนี้พังด้วยกันทั้งคู่มึง มึงเอาหน้ารถเข็นกันเลยดันท้ายเขาอีก ให้มันกลับเราไม่ได้ดูมันทำดูมันทำดูมันดูมัน หมดกันไอ้ลูกเป็ดกูหมดกันเอาดันอีกโอ้โหหมดยับเยินเลย ไม่ต้องวิ่งกันแล้วมึง102โอ้โห สนุกเลยครับมันเข็นเลยครับมันชนเข็นเลยครับ เอามาแล้วแล้วก็เอาเบลมาเกี่ยวเพื่อนลากมา หน้าเนื้อพังชิบหายไปปวงแล้วมึง โอ้มันบ้าจริงๆครับไอ้คู่นี้ มันบ้าจริงๆครับ เกี่ยวเพื่อนอีกครับลากมา สงสัยทรัพย์สมบัติมันเยอะไอ้พวกนี้ มันเล่นเหมือนของเล่นเลย เอา target time 5 นาทีครับวระยะนะครับอย่างนี้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มันเอาเพื่อนมาด้วยครับมันจูงเพื่อนมาด้วยครับ มันจูงเพื่อนมาด้วยครับ มันจูงเพื่อนมาด้วยแล้วครับเมื่อกี้ยังแข่งกันอยู่เลยครับเที่ยวนี้มึงจูงมาด้วยกัน แล้วมึงจะลงบ่อด้วยกันทั้งคู่หรือเปล่า เอามึงลงบ่อเดียวกันเลยมาลงไป <laughs> เฮ้ย เอา ล้อมึงแปะแล้วอย่าลง ไม่ได้ไม่ได้ล้อมึงแปะแล้ว โอ้ หมดพัง พังไม่ต้องไปไหนแล้วมึง ไปเรียกรถเศษเหล็กบ้านรถช่างกิโลขายแม่งเลย โอ้ย ปรบมือให้หน่อยครับ จบข่าวทั้งคู่ จบข่าวทั้งคู่ครับโอ้ นะครับไม่ยอมเหรอ เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว ก็มึงก็เอาไอ้ลูกเป็ดมาออกหน้าดิแล้วก็ลากเพื่อน เอาลงลงลง ใครให้มันลงตบมือหน่อยแล้ว ใครให้มันลงตบมือหน่อยแล้ว แต่ว่ากูอ่ะไม่ให้มันลงแล้วกูเหนื่อย กูไม่ไหว เอาดัน ดัน ถีบล้อถีบล้อให้มันตรงถีบล้อให้มันตรง ถีบล้อให้มันตรงเดินลงมา เอาเดินหน้าเข้าไป เดินหน้าไป ไปลงไป เอามันจะลงปล่อยไปกำลังมันกำลังมันกำลังได้อารมณ์กำลังได้อารมณ์ ยอดกำลัง ยอดของกูขึ้นมา700-800แล้วเร็ว เร็วยอดกู700-800แล้ว โอ้โหยอดของคนอื่นเท่าไหร่ไม่รู้ยอดผม700-800แล้วครับ มันไม่ยอมจริงๆครับมันจะวินครับ ไอโอ มึงไม่ยอมเหรอ ไอ้เหี้ยมึงสงสารกูมั่งเด้ โอ้โห บอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับยูทูบเบอร์รุ่นนี้มันเป็นอย่างนี้ เอาวิน เอาละมึงเอาละมึง เอาละมึง เอาละมึง ถ้าลงมาลงมาแล้วมึงงานเข้าเลย โอ้โห มึงขับเหมือนรางวัลเป็นแสนเป็นล้าน ไอ้สองบอกกูไม่เอาไอ้เด็กบอกมึงเก็บจรวดมาสิไอ้สองบอกกูไม่เอาไอ้หนึ่งขับแทน ไอ้โอขับแทนมึงไม่เอากูเอา มึงไม่เอาอย่าไปกูเอง มึงไม่ขับกูเอง มาไอโอมึงกูเองมึงไม่ขับใช่ไหมกูเอง มึงไม่ลงกูลงไอ้สองบอกไอ้เหี้ยรถกู รถกู มึงอย่าเลยมึงอย่ารถกูมากูเอง นั่นนั่นนั่นดูมันดูมันดูมัน มันไปจนได้เอามึงเอาจนได้เดี๋ยวคว่ำจนได้เดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวก็คว่ำจนได้เดี๋ยวเธอมึง เอารถแท็กออกมาอีกเอาไอ้วัดเขตเนี่ยมันคว่ำลงไปเลย ดันให้มันคว่ำลงไปดันให้มันคว่ำลงไปให้มันคว่ำลงไป ยอดมึงเท่าไหร่ไม่รู้รอด700 800แล้วขึ้นแล้ว เจอไอ้บ้าบอแบบนี้มันไปจนได้เว้ย โอ้โห นี่ต้องกูเอง ต้องกูเองต้องกูเองต้องกูเองเอ้ยเอ้ยกูได้ไกลกว่า กูได้ไกลกว่าเอาแล้วกูได้ไกลกว่าเว้ยเบอร์อะไรวะเบอร์อะไรวะ ไอ้นี่เบอร์อะไรวะกูได้ไกลกว่าเว้ย โอ้ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย โอ้ยหนีเลย ไม่เป็นไม่วิ่งหนีเลย ไม่วิ่งหนีเลยมันขับเขา มันขับเขารถถังมันวิ่งหนีเลยไอ้สอง ตบมือไอ้สองเลยครับ โอ้ยมันบ้าจริง เฮ้ยปากป้ายด้วยสองมาไกลกว่าตอนนี้ ดีเอฟดีเอฟตะกู้แต่ไกลกว่า เอาละปากป้ายปากป้ายปากป้ายเลยสอง โอ้ย แล้วกูจะเอาขึ้นยังไงวะเนี่ย แล้วกูจะเอาขึ้นยังไงวะเนี่ย ไอโอ ไอโอมึงมารถขึ้น แม่งวิ่งหนี ไอเจ้าของรถบอกไอโอไอห่าเอ้ย กูจะซ่อมน้อยหน่อย แล้วกูจะไปยังไง ช่างรถเศษเหล็กมาขายเลย เอาเบลล็อกหน่อย รถสไลด์มึงอยู่ไหนเอารถสไลด์มารับเลย ปักไว้ปักไว้ เฮ้ยรถของไอ้บอลกับรถของไอ้โอไอ้รถของไอ้สองใครไกลกว่ากันวะ ดูดิ ใครไกลกว่ากันวะ ไอ้บอลกับไอ้สอง เฮ้ยไกลเคียงเว้ยบอลเว้ย ฮะใครไกลกว่า ให้มันชนะไปแล้วเหรอ ผู้ใหญ่ต้องเอาเบลมา ไอ้เป็ด ไอ้ลูกเป็ด มึงจะลงอีกเหรอ เฮ้ย เอามึงจะลงมาตบมือลูกเป็ดล้านวิวลงก่อนแล้ว เอามึงอยากลงมึงลงมา ถ้ามึงแน่จริงมึงลงมาเวลากูไม่หมดกูจะดูว่าใครไกลกว่ากันเอา กูจะให้ดูว่าใครไกลกว่ากันมา แล้วกูอยากดูว่าใครไกลกว่ากันดูไอ้พี่น้องเขาเล่นกันดูไอ้พี่น้องเนี่ยเขาเล่นกันเนี่ยไอ้สองไอ้หนึ่งนะ เอาหลักเหล็กพอหลักเหล็ก หลักนู้นคนมันเยอะอันตรายเอาหลักเหล็กพอ กูอยากจะดูว่าใครจะไกลกว่ากันเร็ว เร็วดิเร็วเร็วเร็วเข้า เร็ว ไหลรถลงมาเลยไหลรถลงมาไหลรถลงมา มึงไหลรถลงมาสิจะได้ถึง ไหลรถลงมามันจะได้ถึง เอา เว้น เอามึงใครจะไกลกว่ากันดูตบมือให้ลูกเป็นล้านวิวครับมหาชัย ไม่มีใครบ้าๆบอๆแบบพวกนี้อยู่แล้วครับ เร็ว ยอดกู800แล้วยอดคนอื่นเท่าไหร่กูไม่รู้ครับ ยอดกู800แล้วยอดเท่าไหร่ไม่รู้ มึงจะได้ไกลกว่าไอ้บอลหรือเปล่าดู จะไกลกว่าเสียบอลหรือเปล่า จะขึ้นได้หรือเปล่า เอ็มแม่กองครับ เอ็มแม่กองครับจะขึ้นหรือเปล่า ยิงอีก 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 โอ้โหมันเล่นกันสนุกจริงๆครับ จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว จะขึ้นแล้วแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว ไอเอ็มมึงถอยก่อน เรียบร้อยพังตบมือเลยครับ อย่างนี้คือพังครับพังอย่างเดียวเอ็มแม่กอง โอ้ยเอ็มแม่กอง โอ้ยสุดยอดครับ CHOCKP0INT เอ็มแม่กองครับ สุดยอดจริงๆโอ้ยไกลกว่าด้วยไกลกว่าด้วย <laughs> กูคิดตัวเลขไปถูกแล้วใครไกลกว่ากันแล้วตอนนี้ โอ้ยยังไม่ไกลยังไม่ไกลยังไม่ไกลเล็ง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 ยังไม่ไกลมึงต้องแค่นี้มึงต้องแค่นี้เดินอีกเอาอีกเอาอีกยังไม่พัง มึงต้องอีกนิดนึง เฮ้ยไอ้บอลก็บอกว่ามึงกูให้มึงแล้วมึงไม่ต้องเดินแล้วกูให้มึง กูยอมแพ้มึงแล้วมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลยบอลบอกมึงเอาไปเลย กูว่าที่เหลือเนี่ยมันจะไม่แข่งกับไอ้พวกนี้แล้วล่ะไอ้ยูทูบเบอร์ที่เหลือกูว่ามันไม่แข่งแล้วมันถอนรถแล้ว <laughs> ปรบมือให้กลุ่มยูทูบเบอร์3คันแรกดีกว่าครับ สุดติง ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ